ถ้าวันนี้เราอยากจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อยากจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง มันไม่ยากขนาดนั้นหรอกครับ มันง่ายมากๆฮะ มันง่ายมากๆ คือเพื่อนๆอยากจะพูดอะไรก็พูดได้เลย แต่ประเด็นที่สำคัญนั่นก็คือ เราต้องรู้ก่อนครับว่าเพื่อนๆมีวัตถุประสงค์หรือมีเป้าหมายในการพูดเพื่ออะไร ต้องมีวัตถุประสงค์นะฮะ การพูดทุกครั้งต้องมีวัตถุประสงค์ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระทันที แล้วเราจะเสียเวลากับเรื่องไร้สาระมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดอะไรบางอย่าง เราต้องรู้ก่อนครับว่าเรามีเป้าหมายอะไร อย่างที่สองคือเรากำลังพูดให้ใครฟัง คนประเภทไหนผู้ชายหรือผู้หญิง อาชีพอะไร เด็กหรือคนแก่ แล้วคนเหล่านั้นเขามีวัตถุประสงค์ในการฟังแบบไหน เราต้องรู้ก่อนครับ เราต้องสโคปออกมาก่อนว่าคนที่ฟังเราเนี่ยคือคนประเภทไหน ไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกนะฮะ เราต้องรู้ก่อนครับว่าคนประเภทไหนเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้สร้างคอนเทนต์ได้ถูกจริตของคนเหล่านั้น ถ้าเกิดเราพูดกับผู้ใหญ่ เราจะพูดคำหยาบมันก็ไม่ได้ เพราะผู้ใหญ่เขาก็จะไม่ไม่ค่อยรับฟังกับสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ แล้วเขาจะเซนซิทีฟมาก ถ้าเกิดเราไปพูดเพื่อหวังให้ผู้ใหญ่ฟัง แต่เราพูดคำหยาบเขาจะปิดคลิปเราทันที เพราะเขาจะรู้สึกว่าคลิป VDO นี้ไร้สาระที่เขาจะเสียเวลาฟัง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนครับว่าเรากำลังจะพูดให้ใครฟัง ถ้าพูดให้เด็กฟังโอเค เราอาจจะพูดในทำนองที่เราเป็นเพื่อนเขา เราเป็นพี่เขา ถ้าพูดในให้ผู้ใหญ่ฟัง เราอาจจะพูดในด้านของหลักทางวิชาการ อาจจะใช้คำพูดที่มันจริงจังมั่นคง เห็นไหมฮะว่าคนแต่ละประเภทเนี่ยเขาต้องการรับสื่อที่ไม่เหมือนกัน บางคนชอบพูดแบบอะไรแบบเล่นๆ หรือเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาก็อาจจะสตริกได้ อย่างเช่นคำว่าครับคำว่าค่ะ หางเสียง ถ้าเราพูดกับเพื่อนไม่ต้องมีหางเสียงก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราพูดกับผู้ใหญ่ เราจำเป็นต้องมีหางเสียง ไม่งั้นเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยห้วนๆ ใช้คำพูดห้วนๆ ไม่เหมาะสม พอเขารู้สึกว่าไม่เหมาะสม เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่น่าฟัง เขาก็จะปิดทันที เพราะฉะนั้นการที่เราจะสื่ออะไรบางอย่างเนี่ยให้มันเป็นคอนเทนต์เนี่ยเราสื่ออะไรก็ได้ เราสื่อแบบไหนก็ได้ แต่เราต้องมีเป้าหมายว่าเราจะพูดให้ใครฟัง และเรากำลังจะพูดไปเพื่ออะไรสองอย่างเท่านั้นที่เราจะต้องคิดก่อนที่เราจะทำคอนเทนต์เราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำคอนเทนต์แบบไหน รูปแบบอย่างไร และควรนำเสนอในวิธีการแบบไหนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าคลิป VDO ของผมมีประโยชน์นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย หรือเข้ามาในแฟนเพจของผมก็ได้นะครับ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ